สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการปิดเสียงรีโมทนะครับ เวลาเราเลื่อนรีโมทแล้วมีเสียงดังขึ้นมานะครับ นะฮะ อ่า เรามาที่ตั้งค่า นะครับ มาที่ เสียงระบบ นะครับ ตรงนี้จะมีเสียงแป้นพิมพ์นะครับ เรากดเข้าไปนะครับ มันจะเห็นว่ามันเปิดอยู่นะครับ เราเลื่อนมาที่ ปิดนะครับ นะครับ แล้วก็แบ็กกลับมานะครับ เรามาลองดูใหม่นะครับ เห็นไหมฮะ เสียงเงียบแล้วครับ ไม่มีเสียงแล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการปิดเสียงรีโมทเวลาเลื่อนแล้วมีเสียงดังนะครับ สวัสดีครับ